ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาค นา นาราสภา ตันหัง กราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเย เมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิงโมคคัลลาโน จะ วามะเกทักขิเน สวะเน ไมหังอาสุงอัน อานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุ มุนิ ปุงคะโวกุมารกัสสโปมหาเถโรมเหสีจิตตวาทโพวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโณอังคุลิมาจะอุบาลีนันทสีวลี เถราปัญจ อิเมชาตา นาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาสีนสาวกา เอเสสีติมหาเถราชิ ตะวันโตชิโนรสาชาลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุ สันทิตา รัต รัตนังปุระโต อาสิทักขิเนเมตตาสุตตะกังทัคคัจฉังปัจฉโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมระปะริตัญจะอา อาดา อาตานาติยสุตตะกัง อาสอาอา อากาเสชะ ทนังอาสีเสสาปการะสันทิตา ชินานา นาวะระสังยุตตา สัปปกากระลังกตาวตาวตาปิตา ทะ สัญชาตาพหิรัญชตุปัทถวา อะเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะชะเตชะสาวัตวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะ ปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเลสทาปเรนตุ มังสพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุ ภาวะปริโตจะ รามิชินะปัญชเรติ